เออเต้นก่อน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  หนึ่งรอบเอ้าฮดฮดฮดเอ้าเออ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 เล่นมาเล่นมาเล่นมาเออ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  เออเอาเล่นมาเล่นมาเล่นมาเลยเล่นมาเต้นก่อนเต้นก่อนจะเพิ่งใส่เต้นก่อน เออ ขอพยาง ขอพยางขอแถวขอแถว ห้ามใช้มือนะครับห้ามใช้มือห้ามใช้มือนะ มาอีกแล้วมาคนที่สามแล้ว เข้าเส้นชัยไปแล้วครับ
ก็แล้วแต่เขาเขามี สตางค์เอา อีหยังกับ กันเว้าไป โอ้พี่ชายหนุ่มที่ยอดรักขอบใจมีกิน
ห้ามใช้มือนะครับห้ามใช้มือไม่ได้อันนี้เหนือเข่าบนเก่งเหนือเข่าเหนือเข่านั่งลงไปไหมนั่งลงไปเหนือเข่า
จึงตัดสินใจ จากบ้านโบยบินมาทำงานหากินอยู่ที่เมืองอุดร เสียงคนลือกันแลงเศร้าว่าน้องเป็นเรือเช่าพวกทหาร กันเบ้าไป มา ตัวฉันสิได้
เหนือเข่านะครับเหนือเข่านะครับเหนือเข่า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 นะครับเหนือเข่า เหนือเข่านะครับเหนือเข่า เหนือเข่า
ยายลันอีตอนสาวๆผิวพราวตาคมสนใจ ฉันจะเล่ากล่าวตอนย้อนไป อายุแกได้ไว้จ้าพอดี ละไปละมี พี่จะพาไปขึ้นรถไฟ ถึงพี่จะเป็นคนบ้านนอกสารไปบางกอกพี่ไม่ฝันยังดอกปีบัวละเนาะไปนั่งไป พี่จะพาไป ละนา ละนานวล สิขอสัญญาหักแท้สิขอสัญญาหักแท้ หักจริง แท้ สวยสวยพี่น้องฟังสวย เอานกแต่แต่บินขวางปลายไผ่ ผู้ใดของใหญ่ขอเสียง
วาสนา ของอายแน่นา ได้ไหมคนดี สิมีบุญบ่นอชาตินี้สิได้บายสี สู่ขวัญลับนาง
ค่ะ ประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้ค่ะ ท่านผอพร้อมไหมคะ ขอสามทีมค่ะ ทั้งผอและผู้อาวุโสเมื่อสักครู่นะคะ ขอกำลังพลลงมาข้างล่างนะคะ นั่งกับนั่งที่กองฟางได้เลยค่ะ ใครรักผออยู่ทีมผอไปช่วยผอนะคะ
ละนา
ประโยชน์ดีมีพลังของดีสูบแล้วชื่นใจดูดพลังเข้าไปหัวสมองลื่นไหลดูดเบามากมาย
สาวทหารสู้เขาสาวทหาร
ดูดี
หันมาอีกทีให้เพื่อนกูไปไหนพี่ขาไปส่งหนูที่ใส่ก็เป็นคน
เราจะเก็บภาพนี้ไว้นะครับเราจะเก็บภาพนี้ไว้ นี่คือทุกคนมีความสุขนะครับ ภาพนี้เราจะมีความสุขเราจะเก็บภาพนี้ไว้นะครับ ทุกคนคือครอบครัวโรงพยาบาลแพร่พยาธิเมืองขวาง
บายเซไกนักลังสิต
You're listening to D J Bang Remix.
อะไรที่เป็นการลงทุนผมไม่เอาเลยกลัวเสีย
พี่เอาโทรศัพท์พี่ให้ถ่ายหน่อยได้ไหม
รังสิตมันลายนะน้องเดี๋ยวขอนะน้องไม่ของเสียนะน้องไม่ต้องกลัวนะน้องลุกขึ้นมาไม่ต้องกลัวนะน้องอย่าไปกลัวนะน้อง แต่ถ้าเขาเรียกพี่พอไหวเฮ้ยน้องนี่ก็หน้าตาดีขอถามอีกทียังไม่มีผัวใช่ไหม
มาพอแต่ละลำลูกดอกได้ออกจากตักเป็นตักเป็นหาแต่บอกแค่ในสั่งแล้วให้มาเอาแนวก็แค่หา
อ้าว พอเหลือสามพันบาทใครเต้นถูกใจพอรับไปหนึ่งหมื่นหนึ่งพันบาทครับ
ให้พี่น้องเรามีความสุขครับกับ รอบของคน
ทุกอย่างเป็นกับพี่แผนขอให้กองฟางเลยครับ รวมไปกับพี่แผนที่กองฟางเลยครับ
โอเคครับภาพนี้คือภาพภูมิใจเราเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับ ถ้าอยากได้อีกเขาให้พอเป่า
ดวงตะเวนส่องแสง ยังแต่อายแต่เศร้า อายหลุดคิดฮอดเจ้าสู้เศร้าสู้แล จักว่าเป็นจังใด อยากกินแต่หน่อไม้ เอามาต้มมาหมกมาสุปมาแกงก็อยากสิสวนเจ้าไปลงทงลงท่าตื่นละไปลังนากำแพง
อ่ะสามคนหน่อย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 
อย่าลืมเด้อกาตาเสียมน้อยไว้ก้นไว้แทงบางนอนแนงมันอาจสิเกิดอยู่ ลัน งัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัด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 เอ้างัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัดงัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัดเอ้างัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัดงัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัด
บางทีเดียก็ได้นะครับ อันนี้ในเวลาเฉยๆเราขอขอบคุณผอนะครับ
โอเคเคนชนะ
ที่จัดงานเรียนนี้ จริงๆนะครับ ผมบอกเลยว่าเราเป็นครอบครัวเดียวกันเรา อืมเราสนุกสนาน
หมดกวางอาทิตย์
แต่เราเราจะขัด เราจะขัดระเบียบไม่ได้นะครับเรา
อธิบายภาพนี้นะครับ
ครับ เราเอาง่ายๆครับ เราอย่าหาเรื่องให้ผอแค่นั้นแหละจบมันค่ำแล้วก็คือค่ำ
ฉุกเฉินอ่อนแอ การเงินก็อ่อนแอ
แต่ผอแกก็ทำดีที่สุดแล้ว
โอเค